นี่ครับบรรยากาศงานครับทุกคน เสร็จสิ้นงานที่นี่นะครับเดี๋ยวไปต่องานสอง เดี๋ยวไปต่องานสอง
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราขอขยับพื้นที่ของรางวัลนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ
นะคะเพื่อตอบแทนนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะจากใจผู้เกษียณทั้งสองท่านนะคะ
อ่ะส่งรถข้าวไปต่องานสองครับทุกคน
ค่ะมีเงินสดนะคะทั้งหมดแปดรางวัล รางวัลละห้าร้อยนะคะมีหม้อหุงข้าวนะคะมีกาน้ำร้อนนะคะมีทีวี
ไปต่อ ไปครับเดี๋ยวส่งส่งน้องก่อน
นะคะรางวัลทีวี
ให้น้องออกก่อนแล้วเราตามไป
มีกระเช้าเพื่อสุขภาพ
ฮะ
นะคะ มีกระเช้าเพื่อสุขภาพ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แล้วก็ มีหม้ออเนกประสงค์นะคะ
ไปไว้แต่
มีหม้ออเนกประสงค์โอ้ยรางวัลเยอะแยะเลยนะคะเพื่อตอบแทนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเราจะจับก่อนสักห้ารางวัลนะคะ
ล่วงหน้าไปก่อน
ขอเป็นห้ารางวัล นะคะ
อ่ะ ไปงานสองครับทุกคน
ค่ะขอเชิญคุณครูนิตยาค่ะแย้มชื่นนะคะขึ้นมาจับรางวัลให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ
ตอนนี้กำลังออกจากวัดนะฮะ
ค่ะ ขอเชิญคุณครูจำปีลำเภานะคะบนเวทีค่ะ
ไป ส่งน้องต้นข้าวเดินทางต่องานสองครับทุกคนไปแล้ว
ค่ะ อยู่ด้านหลังได้เลยค่ะนี่ค่ะ
ไป โอเคไปแล
คุณนิดยืนด้าน้ด้านกลางไปด้านตรงกลางค่ะ
ว
ใช่ค่ะ ค่ะ เงินสดหนึ่งหมื่นอ๋อไม่ใช่ค่ะคุณนิด
นี่ครับบรรยากาศงานวันนี้
ใจเย็นๆนะคะ อ่า
กว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้
รางวัล
ไม่ใช่เรื่องง่ายกับศิลปินสาวคนนี้ ต้องใช้ความมานะฝึกฝน กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรค ในแต่ละเวที การประกวด มาได้ ต้นกล้า เพชรเม็ดเอกวงการดนตรีลูกใหม่ จนได้รับฉายาธิดาลูกทุ่ง ไม่เป็นการเสียเวลา ปรบมือดังๆต้อนรับกับศิลปินสาวน้องต้นข้าวสุปรียา
ช้าท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงให้เพราะ แทรกซับสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ ลมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อำเภอพนมทวนจ๋า ไม่ได้เลยเบาไป อำเภอพนมทวนจ๋า โอ้โห ยังไม่ง่วงเลย แฟนเพลงชาวบ่อระแหงจ๋า ขอเสียงปรบมือดังๆให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โหน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้นะคะ ต้นข้าวสุปรียา รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสนะคะได้มาเล่นที่วัดบ่อระแหงแห่งนี้นะคะ ในฐานะที่หนูเป็นลูกหลานชาวเมืองกาญนะคะหนูก็จะภูมิภาคภูมิใจนะคะทุกครั้งเลยที่ได้มาทำการแสดงที่บ้านเกิดของตัวเองนะจังหวัดกาญจนบุรีของตัวเอง หนูออกงานทุกคืนเลยค่ะมีงานทุกวันเลยเพราะว่าปิดเทอมต่างจังหวัดทั่วไปเลย หนูก็ เอาความเป็นคนเมืองกาญนะคะเอาความ ศักดิ์ศรีของคนเมืองกาญ ไปบอกกล่าวไปร้องเพลงนะคะแสดงความสามารถให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกๆจังหวัดนะคะ ได้รู้ว่า คนเมืองกาญก็มีดีเหมือนกันนะจ๊ะ มีไหมคะ ขอเสียงคนเมืองกาญอีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหวันนี้เกือบไม่ได้มานะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะหนูมีงาน ตรงนู้นพ่อแขกแต่ทีนี้พ่อแขกนะคะก็ติดต่อมา พ่อแขกบอกว่า ถ้าไม่มาจะงอน แม่หนิงแม่หนิงบอกว่าไม่มางอนนะ ก็เลยต้องรีบมากันเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะคะพนมทวนด้วยนะคะเป็นบ้านครูหนู น่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะหนูหนูก็เลย ก็เลยต้องมานะคะต้องมาไม่งั้นจะโดนดุนะคะก็เลยต้องรีบมา ถ้าโดนพ่อแขกงอนแม่หนิงงอนคุณนิวดุอีก โอ้ยตายเลยหนูสุดท้ายก็เลยต้องมานะคะ ข้างนอกนู่นเลย ไม่เข้ามาดูข้างในเหรอจ๊ะ ได้ยินเสียงหนูไหมจ๊ะ ได้ยินขอเสียงคนข้างนอกดังๆหน่อยจ้า โอ้โหเหมือนจะดังกว่าข้างในอีกนะคะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไร แล้วหนูเดินไปหาใกล้ๆให้หมดเลยลงบันไดไปอยู่ตรงนู้นเลยดีไหมคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็คณะกรรมการวัดทุกท่านเลยที่ให้โอกาสหนูได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเช่นเคยเลยค่ะ เสียงปรบมือให้สอนสุพรรณโชว์จ้า ไม่มีป้าย บริหารงานโดยพ่อแขกแล้วก็แม่หนิงนะคะแล้วก็อาจารย์นักดนตรีด้านหลังหนูทุกท่านเลยสุดยอดทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูมีเพลงเพราะๆมาฝากเยอะแยะเลยหลายบทเพลงเลยแล้วก็มีเพลงเร็วๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาร่วมอยู่เป็นกำลังใจให้กันนานๆจะเลิกเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่เปรียบเสมือน ดวงใจ ของต้นข้าวคนนี้เสมอค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปหาด้านล่างดีกว่านะคะ